แดดแรงจนหน้าเป็นฝ้ารักษาวิธีไหนได้บ้าง เรามาฟังกันค่ะ สิ่งที่สำคัญนะคะ เพราะว่าเราเจอมลภาวะทุกวันนะคะ นั่นก็คือแสงแดด เราเลยต้องทาครีมกันแดดค่ะ และคนที่เป็นฝ้านะคะ ต้องใช้ครีมกันแดดที่มีค่า เอส พี เอฟ สามสิบ ขึ้นไป และต้องเป็นแบบ พี เอ บวกบวกบวกด้วยนะคะ โดยการทาครีมกันแดดนะคะ ให้ทาครีมกันแดด สอง ครั้งค่ะ นั่นก็คือตอนเช้าและก็ตอนเที่ยงนะคะ และก่อนทาช่วงเที่ยงนะคะ ควรที่จะล้างหน้าให้สะอาดก่อนทาด้วยนะคะ และในการทาครีมกันแดดแต่ละครั้งนะคะ ไม่ต้องทาบางจนเกินไปมานะคะ คือการใช้เทคโนโลยีคลื่นแสงเลเซอร์ค่ะ เช่นการทำลายเม็ดสีที่เรียงตัวกันอย่างหนาแน่นจนเป็นกระจุกจนทำให้เกิดฝ้า เกิดการแตกตัวจนเป็นอนุภาคที่มีขนาดเล็ก และถูกกำจัดออกจากร่างกายตามธรรมชาติค่ะ สิ่งสุดท้ายนะคะ คือการทาครีมสลายฝ้า ถ้าอยากได้ครีมสลายฝ้าตอบโจทย์เรื่องฝ้าต้องตัวนี้เลยนะคะ Miraku Miracle Whitening Cream เพราะเขามีสารสกัดของ Saussurea involucrata และตัวนี้นะคะเขาเป็น Snow Lotus หรือว่าจะเป็นบัวหิมะพันปีค่ะ และตัวหิมะพันปีนะคะ เขาจะขึ้นบริเวณเทือกเขาที่สูงและเย็นจัด และสิ่งที่พิเศษนะคะ คือการที่จะรอในเวลา สาม ปีนะคะ เขาจึงจะออกดอกในครั้งหนึ่งค่ะ และตัวบัวหิมะพันปีนะคะ เขาจะทำให้ผิวของเรานะคะ ดูมีออร่า ปัญหาเรื่องฝ้าเรื่องกระรับรองตัวนี้เอาอยู่ค่ะ เขาจะช่วยป้องกันรังสี ยู เอ และก็ ยู วี บี ที่จะเข้ามาทำลายเซลล์ผิวของเรานะคะ และอีกอย่างนะคะ ใครที่อยากหน้าเนี่ยวัยเด็กนะคะ หน้าเนี่ยชะลอความแก่ตัวนี้รับรองเห็นผลเลยค่ะ จะทำให้หน้าของเรานะคะ มีความตึง มีความเป๊ะและทำให้หน้าของเราดูเปล่งประกาย จบทุกปัญหาเรื่องผิวนะคะ มาสลายฝ้ากันนะคะ ด้วยนวัตกรรมนำเข้าจากประเทศเกาหลี และตอนนี้นะคะเขาลดมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าสนใจคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่าจะทักเข้ามาขอคำปรึกษาเรื่องการสลายฝ้าจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวพรรณได้นะคะ เรายินดีให้บริการและให้คำปรึกษาตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ถ้าสนใจนะคะ รีบจิ้มลิงก์เลยนะคะ